กล้องไว้ แล้ว น้องโตออกมานิดนึงแล้วมองหน้ากัน ยิ้มครับ โอเค ขอเจ้าสาวคนเดียวครับ
แล้ววอล์กในป่าอ้อยแบบ
ในดง
รีวิวป่าอ้อยอ่ะ
ทักทายหน่อยค่ะ โอ๊ย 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 อ้อยมันจะบาด
เราจะเข้าป่าอ้อย
อ้อยมันจะบาดค่ะ
ถ่ายรูปกับลูกเขามันไม่ให้เราถ่ายเลยเว้ย
ทำไม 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 อ้าว เอาสะเพลงแดนเดียว แห่กันมา ไม่มีใครถ่ายรูปให้เลย นี่ถ่ายอยู่ ฝากโทรศัพท์
ต้อนรับขันหมากเข้าบ้านค่ะ
ชุ่มลั่ง หนาวจัด
จะเอาไงจ๊ะ เอาลาวใช่ไหมขอลาวคู่หนึ่ง แม่เอาตัวเจ้าแม่คนพูดได้ไหม คนพูดไม่ได้ ค่ะ ไม่งั้นแม่ผ่านเลยไหมครับ ได้
เจี๊ยบมีเลื่อยป่ะเดี๋ยวจะตัดไม้
อันนี้ซองของคนพูดได้ไหมอ่ะ อันนี้เราคือสองคนนี้แต่คนพูดยังไม่ได้อะไรเลย อันนี้ต้องขอซองให้คนพูดด้วย
ตอนนี้นะครับทางด้านเจ้าบ่าวนะครับใกล้จะถึงบันไดบ้านของเจ้าสาวแล้วนะครับ อีกสักครู่พระเอกสุดหล่อ กำลังจะขึ้นบันไดแต่ทางด้านเจ้าสาวก็ยังไม่ให้ขึ้นง่ายๆนะครับวันนี้ เราต้องสู้รบตบมือกันอีกเยอะ ทางด้านเจ้าสาวนะครับอย่าปล่อยหมากแล้วก็รับขันหมากนะครับทางด้านเจ้าบ่าวเพิ่งเดินทางมาถึง อย่าปล่อยให้เขาขึ้นไปง่ายๆนะครับทางด้านเจ้าสาวรู้สึกว่าประตูทองตอนนี้จะ
มาจากไหนเนี่ยข้างหลัง
เจ้าบ่าวถอดรองเท้าหนักมากเลย
เดี๋ยวซื้อใหม่ ลองแล้วไป
พระที่อยู่นะครับถอดรองเท้า เคลียร์ เป็นภาพที่น่ารักนะครับเป็นภาพที่น่ารัก เป็นขวัญถุงขวัญกระเป๋านะครับงาน
ปานพี่รักน้องนะ I love you. วายนี่สลายโย เดียโม เจ้าคอยฮัก คอยฮักเจ้าเด้อ รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมียรักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัยรักเมียรักเดียวอย่าได้เที่ยวไปรักใครรักเมียต้องทำใจถึงอย่างไรเธอก็เมีย รักเมียอย่าขี้เหล้าถ้าเมียเหงาเราจะเสีย รักเมียอย่าอ่อนเพลียคนรักเมียต้องแข็งแรง รักเมียอย่าเที่ยวดึกจะเกิดศึกผิดสำแดง รักเมียอย่ารุนแรงค่อยๆแซงอย่าขับไว รักเมียต้องยอมเมียเพราะว่าเมียไม่ยอมใคร รักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย ผมรักเมียครับ
อ๋อ แล้วก็
โอเค เจ้าบ่าวก้มหน้านิดนึงครับ